สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมารีวิว mod ในเกม Garry's mod นะครับผมอ่า mod ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือ เอ็น พี ซี Spawn Creator นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้า mod ตัวนี้นะครับเป็น mod Spawn เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับแบบไม่ใช่เราแบบไม่ต้องมานั่งเสกเองเลยนะครับเขาแค่ทำตามที่ผมสอนก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องเสก เอ็น พี ซี เลยนะครับอ่า โอเค อย่างแรกครับให้เรามาดาวน์โหลดตัว mod ที่ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก่อนนะ อ่า ต้องดาวน์โหลดนะ ถ้าไม่ดาวน์โหลดก็จะเล่นไม่ได้นะ เออ นะครับ อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็เราก็จะได้เจ้าตัวนี้มานะครับ เป็น เอ็น พี ซี Control นะครับ มัน เขาไม่ได้ทำแยกมาให้นะครับ แต่เขามามัดรวมเลยนะครับ นั่นก็คือ mod เอ็น พี ซี Control อ่า พอเราโหลด mod นี้มาแล้ว ให้เรามาดูที่เมนูที่เจ็ดนะครับ ตรงนี้ นั่นก็คือ Spawn Creator นะครับ อืม อ่า หน้าเมนูก็จะรกนิดนึงนะครับ <laughs> เออ เรามาดูกันดีกว่า ว่าในหมวดส่วนของตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะ เรามาดูของไออาวุธที่เราอยากให้ เอ็น พี ซี เกิดมาพร้อมนะครับ อ่า คือแบบ เอ็น พี ซี เกิดมาแล้วเอาอาวุธอะไรให้ เอ็น พี ซี เลยอ่ะ เออ นะครับ อืม ก็มันก็จะมีอยู่มากมายมหาศาลเลยนะครับ โอ้โห ก็เยอะมากๆอ่ะ คือ mod อาวุธที่ผมลงด้วยก็มันก็จะมาอยู่ในนี้ด้วย เออ นะครับ อ่า อันแหละ อ่า สมมุติว่าผมอยากจะเอา empty hand นะครับ อ่า มือเปล่าเนาะ เออ อันนี้ก็เป็น mod นะครับ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้จัดมาให้ให้เป็นมือเปล่าครับ อันนี้มันเป็น mod ที่ผมลงนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ตรงที่เรา spawn เอ้ย เอฟเฟกต์ตรงที่เราวาง spawn ครับ อืม ถ้าใครอยากได้เอฟเฟกต์ก็ติ๊ก ถ้าใครไม่อยากได้ก็ติ๊กออกนะครับ อ่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นอะไรที่มันเรื่องใหญ่ขึ้นนะเออ นะครับ ตรง เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ เป็น เอ็น พี ซี ที่เราอยากให้จะเกิดนั่นเองนะครับ อ่า ผมจะเอาเป็นอะไรดีครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น เอ่อ N mod เอ็น พี ซี ที่เราลงมันก็จะมาอยู่ในนี้ด้วยนั่นเองนะครับ อืม ผมจะเอาซอมบี้ละกันนะครับ อืม เป็นซอมซอมบี้อ่ะ โอ้โห ลง mod ซอมบี้เยอะจนแบบ อื้อหือ ดูอันไหนแทบไม่ออกแล้วของเกม อ่า อันนี้เลยซอมบี้แล้วก็ติ๊กไปนะครับ อืม อ่าฮะ นั่นแหละ จากนั้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ คลิกเลย นั่น รอสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยเกิดมาแล้วครับ เห็นไหม เดินได้ ก็ตายได้นะครับ เราก็สามารถเสกได้เรื่อยๆเลยนะครับ อืม แต่ถ้าเราโชว์เอฟเฟกต์เนี่ย เกมถ้าเราเสกเออใช้เอฟเฟกต์แล้วก็ spawn เยอะๆเนี่ย เกมนี้จะ lag นะครับ เพราะว่าในเรื่องของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่เอาเอฟเฟกต์เนี่ย เกมก็จะลื่นขึ้นนะครับ อืม โอเค นี่ขนาดเกมมันยังไม่กินสเปคนะ คอม คอมผมยังรับไม่ค่อยไหวเลย โอ้โห เห็นไหม อ่า ระยะ เอ็น พี ซี ก็มองเห็นตามคนปกติของเรานะครับ อ่า ถามว่าก็ใช้ได้ดีไหม ก็ดีนะ อืม ก็น่าจะชอบสำหรับคนที่ชอบ เออทำ spawn เอ็น พี ซี นะเสกมาเยอะๆนะครับ ก็ไม่มีปัญหา อ่า อันแหละ นี่เอามา ถ้าเราโชว์ particle หรือว่าเอฟเฟกต์เนี่ย อ่า ติ๊กไป ลักษณะการ particle ของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนเอเลี่ยนอ่ะ เออ ใครที่อยากทำแบบทำหนังสั้นใน Gmod อ่ะ แล้วมันก็จะมีเอเลี่ยนโผล่มาแบบเนี้ย เออ แล้วก็สามารถติ๊กได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อ่า เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องมานั่งเสกเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็สำหรับ mod นี้ผมก็ต้องขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปรีวิว หรือว่าทำคลิป Gmod แล้วก็หรือว่าอื่นๆเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วทีนี้สวัสดีครับ